สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ต้นจะชวนทุกคนมาทำน้ำพริกหมูสับค่ะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลยค่ะ ว่าวิธีการและส่วนผสมมีอะไรบ้างค่ะ
เริ่มแรกนะคะทุกคนเราก็ นี่ค่ะเอากระเทียมกับ หอมเจียวลงไปก่อนนะคะนี่ ลงไปเจียวเลยนะคะทุกคนแบบนี้เลยค่ะ นี่นะคะทุกคน เจียวกระเทียมแล้วก็ หัวหอมนะคะหอมซอยกระเทียมซอยให้ เหลืองเลยนะคะทุกคนแล้วก็ตักผักรอไว้ก่อนนะคะทุกคน ใช้น้ำมันเดิมนี่แหละค่ะทุกคน แล้วก็ใส่หมู ที่เตรียมไว้ลงไปค่ะ ใส่หมูที่เตรียมไว้ลงไป คือจะใช้วันนี้ต้นใช้หมูค่อนข้างเยอะนะคะทุกคน นี่นะคะทุกคน ผัดหมูให้สุกเลยนะคะ หมูเริ่มสุกแล้วนะคะทุกคนเราก็จะใส่น้ำตาลทรายนะคะกะประมาณนะคะอันนี้ต้นใส่ประมาณ หนึ่งช้อนโต๊ะค่ะน้ำตาลทราย แล้วก็ใส่น้ำปลาลงไปนิดหน่อยนะคะทุกคนแล้วก็เดี๋ยวเราปรุงรสทีหลังถ้าไม่เค็มนะคะก็ถึงจะใส่ใหม่นะคะก็ใส่ไป อ่า แล้วสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยนะคะทุกคนนั่นก็คือ นี่เลยค่ะ น้ำมะขามค่ะทุกคนต้นจะใส่ไปประมาณสัก เดี๋ยวมาชิมกันอีกทีนะคะ ประมาณสักสามสามช้อนโต๊ะนะคะทุกคน ถ้าใครชอบเปรี้ยวนิดนึงก็เพิ่มไปได้ค่ะทุกคน คลุกเคล้าให้เข้ากัน นางเอกของเราอีกอย่างนะคะทุกคนนั่นก็คือพริกค่ะ จริงๆแล้วเขาใช้พริกป่นนะคะเราไม่มีนะคะ เราใช้พริกปั่นค่ะทุกคนนี่ใส่ลงไปอย่างนี้เลยเราชอบเผ็ดนะคะทุกคน นี่ คลุกเคล้าให้เข้ากันเลยค่ะทุกคน นี่ ค่ะนี่ค่ะทุกคนเมื่อหมูสุกเสร็จแล้วนะคะก็ชิมนะคะชิมรสชาติที่เราชอบเปรี้ยวหวาน ไม่เค็มหรืออย่างไรก็เพิ่มไปค่ะแล้วก็อีกอย่างนะคะที่เราจะใส่ลงไปนี่คือนี่ค่ะใส่พริก ขี้หนูสวนลงไปค่ะ ว้าวแบบนี้เลยค่ะพริกที่เขาเรียกว่าลูกโดดนะคะทุกคนเนี่ยใส่ลงไปแบบนี้เลยค่ะ จะได้มีสีสันในการ ในการทำน้ำพริกนะคะน่ากินค่ะแล้วก็ นี่ค่ะ ผัดแบบนี้เลย แบบนี้เลยนะคะทุกคน ว้าว น้ำขลุกขลิกค่ะทุกคน นี่น่ากินมากๆสิ่งสุดท้ายนะคะอย่าลืมนะคะทุกคนเดี๋ยวเราจะมาใส่ อย่าลืมใส่นะคะนี่ หอมเจียวกระเทียมเจียวค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ตักใส่จานกินกับผักก็หรือไม่ก็ หรือไม่ก็เก็บไว้รับประทานใส่กล่องนะคะเย็นก่อนใส่กล่องเอาไว้รับประทานวันอื่นได้เลยค่ะทุกคนนี่เลยแซ่บๆแบบนี้ค่ะ
ว้าว แบบนี้เลยค่ะทุกคน น้ำพริกหมูสับแบบแซ่บๆของเราค่ะ ตักใส่ถ้วยเตรียมรับประทานกับข้าวสวยร้อนๆ เตรียมผักและเครื่องเคียงอื่นๆ อร่อยเวอร์เลยค่ะ ถ้าเรารับประทานน้ำพริกหมูสับไม่หมด สามารถเก็บไว้รับประทานได้นานๆเลยค่ะ ต้นแนะนำให้ใส่กล่องหรือกระปุกก็ได้ค่ะ เก็บไว้ในตู้เย็นนะคะ และน้ำพริกหมูสับสูตรนี้สามารถที่จะทำกินทำขายได้เลยค่ะ ลองทำดูค่ะทุกคน ง่ายอร่อยเหาะเลยค่ะ